สวัสดีเจ้าค่ะชีวิตดีดี Kannika TV ก็ออกมาอีกแล้ว เสียงแจ๋วแจ๋ว ตอนนี้ก็เสร็จภารกิจเรียบร้อย จากสวนแฮกกุมังกับสวน จีไส้สวนเล็กนะคะ ทีนี้ก็มาอยู่ตรงสี่แยก ตอนเช้าที่ Kannika ถ่าย รูป สวนหย่อมกับ ธารน้ำตกเล็กๆให้ดูอ่ะ ก็ห่างขับรถมาก็ประมาณ2นาทีรถยนต์นะ ถ้าขี่จักรยานก็ประมาณ 4-5 นาที มันอยู่สวนมันอยู่9สวนนี่มันอยู่ล้อมรอบตรงนี้หมด มันเชื่อมติดต่อกันได้หมด ทีเนี้ย Kannika ก็จะไปสวนฮาชิมิเตะแปลว่าสวนครั้งแรก แปลว่าสวนแรก ฮาชิมิเตะแปลว่าครั้งแรก ทีเนี้ย Kannika ก็อยู่ตรงสี่แยก จะไปตรงซอยไหนก็ได้มันทะลุได้หมด หรือจะเข้าขับไปแบบ ตามซอยในสวนก็ได้ ตรงนี้มันก็มีแต่สวนองุ่นทั้งนั้นส่วนมากเขาจะนิยมปลูกองุ่นกันเพราะมันได้กำไรดีมากกว่าแอปเปิล แล้ววันเนี้ย ว่ามีแดดดีใช่ป่ะ ดูในโทรทัศน์มั่ง ดูในโทรศัพท์มั่ง เมื่อก่อนอะพยากรณ์อากาศอะตรงเป๊ะที่ประเทศญี่ปุ่นอะตั้งแต่แผ่นดินไหวอะ สงสัยมันไม่ค่อยตรงหรอกนี่เราบอกแดดดีโอ้โหขึ้นพระอาทิตย์จ้าเลย โทษนะ Kannika แพ้อากาศแล้วก็ เก็บกิ่งไม้มันก็มีฝุ่นแล้วก็มีพวก อะไรอะ เขาเรียกว่าทำ อะไรนะวัฒแหมอะไรอะที่มันเป็นเหมือนบ้านเราเหมือนปุยฝ้ายอะนั่นแหละมันเป็นพวกเมืองไทยเขาเรียกว่าอะไรนะที่มันเป็นเชื้อโรคอะมันมาเกาะ เหมือนสายไหมอะไรแบบนั้นอะเหมือนปุยฝ้ายอะแต่จริงๆแล้วมันเป็นเชื้อโรคนะมันเกาะอยู่กับกิ่งไม้อะเก็บแล้วมันก็มีฝุ่นเหมือนแป้งอะ ทีเนี้ย Kannika จะไปสวนฮาชิมิเตะสวนครั้งแรกอะ Kannika ไม่อยากออกตรงถนนหรอกเพราะว่าเราขี่จักรยานใช่ป่ะเรายังไม่มีขาตั้งกล้องจับ เครื่องนะทีนี้เดี๋ยวถ้าตำรวจมาแบบ Kannika ก็โดนจับ เขาปรับอ่ะเพราะมันอันตรายใช่ป่ะ แล้วเธอไปตรงนู้นมันก็จะเป็นวงเวียน Kannika ก็จะขี่จักรยานไปก่อน แล้วเดี๋ยวไปสวนฮาชิมิเตะคือไปทำ ฟางอ่ะเอาฟางที่เราพันตอนที่ว่ามันหน้าหนาวใช่ไหมต้นมันยังเป็นเด็กอยู่ มันจะตาย มันหนาวมากอะไรรากมันจะช้ำอะไรประมาณเนี้ย เขาก็ อยากได้รับความอบอุ่นอันนี้สวน องุ่นสวนพวกเนี้ยกันทำมา เกือบแทบทั้งนั้นล่ะเพราะว่ารับจ้างนะเป็นลูกจ้างเขาไม่ใช่สวนเราเองอันนี้ก็เลาะเข้ามาในซอยสวนเล็กๆแล้วเพื่อนๆก็อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ ชมวิวชมวิว รอบๆก็เป็นภูเขาหมด ที่เห็นไกลๆตรงนู้นในตัวเมือง มันมี3สะพานสะพานสุดท้ายตรงนู้นสะพานเข้าขี่รถเข้าไปในตัวเมือง ตรงนู้นน่ะใต้สะพานก็มีสวนโมโมะสวนลูกพีชอ่ะเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูกานิกาก็ทำอยู่ตรงนั้นเมื่อก่อนนะเพิ่งไม่ได้ทำมา6 ปีหลังนี้ ทำแต่แอปเปิลอย่างเดียวแล้วบางทีกานิกามีเวลาว่างก็ไปรับจ้างเขาเนี่ย ทำองุ่นชมวิวข้างทางไปก่อนนะคะขี่จักรยานด้วย แล้วจะปั่นไปสวนฮาชิมิเตะเพื่อไป เอากรรไกรอ่ะตัด มันมีเชือกใช่ไหมล่ะเราไปตัดกวางที่เหมือนเราใส่เสื้อผ้าให้เขาอะแล้วเราก็จะไปเอาออก ขั้นตอนมันมีเยอะ อันนี้เนี่ยเป็นในซอยถนนเล็กเห็นไหมเขาทำดีดีไม่ได้เป็นถนนลูกรังใช่ไหมแต่มันก็มีรถวิ่งอันตรายเหมือนกัน มีรถสวนไปสวนมา และยิ่งช่วงหน้าสวนน่ะ มันจะมีรถอีแตน รถฉีดยารถพ่นยาสารพัดรถน่ะวิ่งกันหัวปักหัวปั๊มเดือนหน้า เนี่ยสวนองุ่น ที่เขาทำตะข่ายไว้เขากลัวคนเวลา มันเขาห่อแล้วอ่ะกลัวพวกนักชิมมันจะเก็บไปชิมเก็บไปขายแต่ส่วนมากไม่ค่อยมีหรอกขโมยในประเทศญี่ปุ่นน่ะน้อยเพราะกฎหมายเขาไอ้นี่ เข้มงวด มันก็จะมีพวก ชาติอื่นนั่นแหละ เนี่ย อันนี้ก็เป็นอ่างเก็บน้ำที่ว่าชาวสวนเขา มาสูบน้ำไปฉีดยาเอ้ยไม่ใช่ขอโทษค่ะไปฉีดน้ำ สวนของเขาว่าเถอะตอนนี้กันนิกาก็ออกมาถนนใหญ่ ชมวิวไปก่อน ขี่จักรยานตะแลกตะแลก ตรงสวนฮาชิมิเตะก็มี300กว่าต้นแล้วก็มันอยู่ติดกับสวน ชิตะสวนล่างก็มีอีกประมาณ30กว่าต้นตัดทิ้งมั่งอะไรมั่งเดี๋ยวรอปลูกต้นใหม่ โอ้รถมาเดี๋ยว รอปลูกต้นใหม่เสริมอยู่ใกล้ๆกันทางข้างล่างนี่มีประมาณ3สวนสวนฮาชิมิเตะ ก็มี300กว่าต้น ที่มัน300กว่าต้นก็เพราะว่ามันเป็นต้นเล็กปลูกห่างกันประมาณไม่เกิน1 เมตร แล้วเวลากิ่งมันไม่ยาวชี้โดชี้เดหรอกเดี๋ยวเขาใช้เชือกดึงให้มันย้อยลงมา แล้วก็เถิบไปหน่อยก็เป็นสวนชิตะชิตะก็แปลว่าข้างล่าง แล้วก็กระเถิบไปอีกติดกับสวนชิตะก็จะมีอีกสวนหนึ่งก็มีมา20กว่าต้น ก็เป็นสวนอัตราชิสวนใหม่เพิ่ง เขาฝืนบังคับให้เช่าเจ้าของเดียวกันนี่แหละ มันมี20กว่าต้นไงคนแก่เขาไม่ทำกันแล้วเงี้ยเราก็เอาเกรงใจก็เพิ่มมาอีกหน่อยนึง เพิ่งเช่าเมื่อปีที่แล้ว แต่ละสวนก็แล้วแต่ทำพื้นที่เช่าราคาไม่เหมือนกัน ปีละนะ มันเลี้ยวได้หลายซอย Kannika เลี้ยวซอยนี้ก่อน เนี่ยชาวสวนเขาก็ออกมาทำงานกัน เห็นไหมเนี่ยเขาก็ปลูกผักไปในตัว ปลูกอะไรนะหัวไชเท้ามั่งต้นหอมญี่ปุ่น มาง่ายนี่ปลูกสารพัดผัก แล้วก็ เขาก็โอ้ยโทษนะหมุนไวเครื่องเขาก็มาไอ้นี่กันเอารถแมคโครมาขุด คนที่เขามีเวลาเขาก็รถแมคโครมาขุดไอ้นี่ ไอ้ต้นไม้ที่ตัดไปแล้วอ่ะต้นแอปเปิลอ่ะ แต่ของเราไม่มีเวลาที่จะมาขุด สวนไหนที่เขามีเงินมีอะไรเขาก็จะมีรถแมคโครของเขาใช่ปะล่ะ แต่ของเรามันไม่จำเป็นไง แล้วเนี่ยดูสิ ต้นน่ะมันแก่มากแล้วเนี่ยต้นเป็น20-30 ปีขึ้นนะ เนี่ยที่เขาห่อไอ้นี่ก่อนห่อกวางอะบางทีมันเป็นรูเป็นโพรง แล้วทีนี้เขาห่อกวางใช่ป่ะ แล้วเขาก็เอาพลาสติก ไอ้ถุงปุ๋ยอะที่มัน เขาไม่ทิ้งไงเขาก็เอามาห่อใช้เชือกมัดอะ เหมือนคนแก่ใส่ไอ้เนี่ยแพมเพิร์สอะประมาณนั้นแหละเดี๋ยวเขาก็แกะมันออก ตอนช่วงที่ทำงานอะนะ เนี่ย อันนี้สวนคนอื่นนะที่ให้ดูอะเนี่ย แล้วก็พวกไอ้อะไรนะเหมือน ปลวกเหมือนมอดมันก็เข้าไปเนี่ยเป็นทรายเป็นดินอย่างที่ของ Kannika ทำให้ดูแต่อันนี้เป็นสวนของคนอื่นเขา เนี่ยเขาห่อหุ้ม เขาก็แบบว่าประคับประคองมัน อันนี้เขาก็ปลูก Kannika ก็ไหลไปทั่วเห็นปะ อากาศดีมากถึงไม่มีแดดนะอากาศเย็นกำลังดีมันไม่หนาวจัดอย่างเงี้ย Kannika อยู่ได้ Kannika ก็ปั่นจักรยานมาตั้งตอน ที่ทำสวน แฮกุมังกับ สวนจีไส้เสร็จแล้วอ่ะอันนี้แหละ เดี๋ยว Kannika จอดจักรยานก่อนอันนี้คือสวนของท่านประธาน ไม่ใช่ของ Kannika นะ Kannika เป็นลูกจ้างเขาอันนี้สวนฮาชิมิเตะปลูกห่างกันประมาณจริงๆอ่ะแค่80เขาเรียกอะไรอ่ะ นิ้วเหรอเซนอ่ะเออใช่แต่ว่าจริงๆแล้วไม่เกิน1 เมตรอ่ะ เดี๋ยว Kannika ตั้งไอ้นี่ก่อนนะ อันนี้แหละสวนฮาชิมิเตะ เรียบร้อย นี่แหละ งานของกรรณิกา แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ต้องมาเก็บกิ่งอีกนะ กิ่งที่มันหลงเหลือบางทีมันมีกิ่งใหญ่ไง ปุ๊บ นี่แหละเจ้าค่ะ สวน ฮาชิมิเตะสวนครั้งแรก สวนแรกสวนแรก สวนเนี้ยเมื่อก่อนมันต้นใหญ่ไงแล้วไล่ปลูกมา 5-6 ปี เนี่ยต้นใหญ่หมดนะแถวนี้ที่เห็นน่ะ เมื่อ 5 ปีที่แล้วอ่ะ ทีเนี้ยเนี่ยต้นใหญ่เนี่ยตัดทิ้งหมดเลยพันโอลิงสีเขียวแล้วก็พันชินาโนโกรุโดะ เนี่ยปลูก อันนี้เพิ่งปลูกได้2 ปี 3 ปี ที่ว่ามี300กว่าต้นเนี่ยไม่ได้คุยว่ามีเยอะนะคือต้นมันเล็กไงสมัยนี้เขานิยมปลูกต้นเล็กถ้ามันสูงเขาก็จะตัดข้างบนออกอะไรประมาณเนี้ย เนี่ย นู่นมีไปถึงนู่นอ่ะ โอเคก่อนนะนานมากเลยคลิปเนี้ยเดี๋ยวกรรณิกาจอดรถก็ จะดื่ม แก้เหนื่อยก่อนแล้วก็จะยำมะม่วงทานก่อนอาหารเที่ยง สวัสดีนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่